นี่ครับ ใหญ่ๆ คือเขา ทางงามๆ
นี่ค่ะ เฮ้ย ไปแล้ว ไป
หางอยู่ไส หาง หาง สวัสดีครับพี่น้อง ที่นี่ก็มาพ้อกันอีกคือเก่านะครับเนาะ กับบ่าวนุอีสานคนไกลบ้านครับผม ดักหนูคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ มา มาพี่น้อง เฮ็ดบ่วงมาใหม่ บ่วงลวดเท่านี้แหละ ไปครับ ลุยครับนี่ นี่ครับ กล้วยหนูหลายๆ นี่ แย่งเบิ่ง มีแต่งามๆ พี่น้อง มีแต่มีโตอยู่ มาลุ้นนำกันครับ มื้อแลงสิได้บ่ มาหมายเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ ฉะเชิงเทราคือเก่าครับ จากพิษโลกฉะเชิงเทราครับ ดักหนู ใจรักครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง ทางข้าม ทางข้ามครับนี่ ตัวนี้ก็ 5 โมง 4 โมง 4 โมงกว่าครับพี่น้อง เดินทางข้ามจังหวัดครับพี่น้อง มาดักหนู มาส่งผู้เฒ่า มาส่งแม่เฒ่าเฮ็ดงานครับ ลองบ่วงใหม่นำครับ บ่ได้ดักมาเป็นเดือนแล้วพี่น้อง อาจจะอยากขายของอยู่ นี่ดักตัวนี้แล้วครับพี่น้อง ทางข้าม ทางงามๆ มื้อนี้ให้แม่บ้านลองฝีมือครับ นี่ทางพี่น้อง เบิ่ง อ่อนซ้อนเลย มีบ่ทาง นี่ที่ขวยมันพี่น้อง เป็นแปลน แม่นนะ โอ้ย ทาง โอ้ย เสียงเกิบบ่ ว่าเสียง ไปครับพี่น้อง มื้อแลงจะมาลุ้นนำกันครับ ไปครับแลงนี่ มาลุ้นนำกัน ว่าสิหมานบ่ ไป <laughs> ว่าสิได้จักแต้ม แลงนี่ เป็นตาได้บ่ เป็นตามีโตบ่พี่น้อง แลงนี่ ใช่อะ บ่วงอยู่ไสบุ บ่ถืกอะ ฮะ นั่นว่ามันถืกบ่ คือฮอยมุนๆ เอ้ย
ถืกสิ
ถืกบ่ ลูกจ๊ะ เฮ้ย หลังนี้บ่ถืกว่ะ หลังนี้ว่ามันถืกบ่ คือฮอยฟันอุ้มลุ่มเนาะ บ่ได้ใส่นี่หว่า มีแต่เขียด ฮะ ใส่ ใส่เนี่ย ถืกบ่หลังนั้น ส่องเบิ่งดู พุ้น ส่องไฟพุ้นไหม พุ้นไหม ตา ถืกบ่
บ่
บ่ ไฟโทรศัพท์ส่อง หลังใดอีก ฮะ หลังนี้บ่ถืกครับพี่น้อง เบิ่งอีหยังดี อ้าว บ่วงหายครับพี่น้อง นี่ หลังนี้บ่วงหาย น้องจ๊ะ มาหา ลงมาหา เห็นบ่ ฮะ เสียงฮ้อง นั่น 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 เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว แม่นบ่ มันถอนบ่วงมาครับพี่น้องนี่ นี่ แต้มแรกครับพี่น้อง แต้มแรก มันมาครับผม แล่นอยู่ในป่า แม่นบ่ แม่นบ่หนู
แม่น นี่ค่ะ เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว
หางอยู่ไส เกือบบ่ได้แหบ โอ้ หลุดพอดีครับพี่น้อง <laughs> เกือบ นี่ครับ ฮ้องอยู่ แต้มแรกครับ
อืม
ตัวพอดีๆ คือหลุดได้วะ เสียงฮ้องอยู่ในป่าหญ้า พู้น อยู่ทางในพู้น พู้น ฮ้องอยู่พู้นพี่น้อง พู้น นั่งกุดจูดอยู่พู้น เอาปืนมายิงใครนะ ปืนไม้มายิง ย่างเบิ่งทางเด้ ย่าง แปนเบิดฮอยหนูแล่นพี่น้อง ลมเย็นดีครับ มีอีกบ่นี่ ฮะ ใส่อีกบ่ พุ้น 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 อุ้ย เห็นแต่ตา หลุบเข้าในหั้นแล้ว มีบ่วงเฮาบ่อยู่หั่น ฮะ
มีคือ
มีบ่ ไปเบิ่งกันนะ เอาบ่วงเฮาบ่ได้ใส่ไว้นี่บ่วะ ฮะ นี่แหมทางข้ามนี่บ่มีบ่ อ้อมไปทางล่างมึงหนูจ๊ะ มีบ่ ฮะ นั่นน่ะมันแล่นเข้าหั่นล่ะหนูอะ มีบ่ มา ฮะ บ่มีบ่ เอ้า เฮาบ่ได้ใส่บ่วงอยู่แถวนี้บ่ คือบ่ได้ใส่วะ นี่แม่ทางใหม่ๆ อยู่นี่แหม คือสิบ่ได้ใส่จักเทื่อ ลมก็แฮงครับพี่น้อง ฮะ ฮะ ใส่ โอ้ย ติดเสยครับพี่น้อง นี่ นี่ ไซส์มินิครับ ติด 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 นี่ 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 คิว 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 เอ้ย จับไหม
มา
ถอดไหม
อุ้ย
ใส่หญ้า หญ้าออก ใส่เสื้อ ใส่มินิ ใส่มินิพี่น้อง นี่ แล้วเอาปิดหันหนีโทรศัพท์ นี่ยกขึ้นนะ ยกขึ้นเบิ่งดี นี่ นี่ครับผม ผลงานแม่บ้าน แม่บ้านดักหนู นี่ครับ นี่ไงพี่น้อง มาครับ แต้มที่สาม ข้าม ข้าม นี่ ข้ามไปนี่พี่น้อง นั่น หมานเสย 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 ติดเสย ใส่หม่องเก่านี่ครับ มันจะหมาน จะหมาน ตัวที่สองนะครับ นี่ครับพี่น้อง มองหัน มองหันได้หลังนี่ นี่ ทางข้ามมานี่ หลังนี้ว่ามันถืกแล้วครับนี่ นี่ นี่ นี่ครับ ถืก ถืกอีหลีครับนี่ นี่ เรียงหลังเลยครับพี่น้อง นี่ นี่ เลี้ยงหลังครับเลี้ยงหลัง มันหมานครับนี่ เลี้ยงหลังเลย เอา แต่หนูท้องขาวคือเก่าแหละครับ หนูพุกบ่มีหรอก ทาง ไม้ ทางเก่านี่แหละพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่ๆครับ ไม้เก่า ที่เคยบอก FC ไป เหลือสองสามหลังนี่ครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับนี่ อันนี้บ่ถืกครับ หลังนี้ ทางนี่ว่ามันดงหนูครับ เป็นตะลักกดหลัง ถืกบ่ ถืกไข่กับไข่แน่พี่น้อง บ่ถืกฮอยพันซื่อๆพี่น้อง โอ้ย แต่เสียดาย คนนี้ขี่รถมา ขี่นำก้นมา อยู่ไสอีกวะ โอ้ย หลังนี้ก็บ่ หลังนี้ก็พันซื่อๆครับ แต่เสียดายครับพี่น้อง ใช้หลังสุดท้ายอยู่ไส ฮะ จอดพุ้นเลย ใช่อะ ฮะ ฮะหนู ใส่ ใส่อยู่ใส่ เฮ้ย หนู พุ้นเด้ พุ้น พุ้น อันนี้ฮอยหนูแล่นอยู่หยังหั่น นี่ ฮะ นี่มันมีหลักอยู่นี่ไหม เอา บ่ถืก โอ้ยบ่ถืกพี่น้อง หลังสุดท้าย สรุปแล้วคืนนี้ได้ 4 แต้มครับผม 4 แต้ม 4 แต้ม ใช่ละ นี่มึง นี่ กำครับพี่น้องกำ 4 แต้ม นี่ เบาเบา เบาๆครับไม้แรก4 แต้มบ่วง20หลังครับพี่น้อง ไป มื้อเช้ามาลุ้นกันต่อครับ